แดนหน้าเราต้องขึ้นมาหน่อยมันจะช่องว่างมันจะเยอะเกิน
My name is Derek Ray, and sitting
เราได้บอล
ready to provide all the analysis is Stuart Robson. And with kick-off just moments away, we really should be in for a magnificent occasion. It's Black Cats versus City.
Well, Derek,
แมนใช่ไหม
forward to this game. You can't help but
พี่แมนแรกเลย
some
แมนฉีกออกบอล
all over the pitch, particularly in those central areas. Whichever team wins
ไม่ได้พี่ไม่ได้
battles will win the game.
กำลังจะวิ่ง
หน้าแม่งใหญ่ด้วย
บอลเข้าไปบอลเข้าไป
ตรงกลางนะ
City moving the ball forwards. What can they do from here?
ดี
โอเคสวย
No nonsense clearance.
ใช่ป่าวะโอ้โหคว่ำเลยกู
มันมีเลยคนนะพี่สวย
ลากไปเลย
Wasteful from City.
รับไปก่อนรับไปก่อน
ไปได้ฝากได้ไหนก็ได้
โอเค
สวยเล่นได้สวย
ฝากกลับมาดีครับ
โอเค
ไปแล้วสวยครับไปแทนคนไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดีดีดีจบไปแล้ว
ยังได้พี่เดียว
โอเค
เอาเสร็จนะ
เอ้ยสวย
แล้วไม่ลง
ลก
เอาแทะเสาหลังคนนะพี่
ตัวข้างหลังดูด้วยนะ
อยู่หลัง
มันมี
อยู่หลังให้อยู่หลังให้
นี่เดี๋ยวผมจะไปใกล้ๆเสาแรกนะ
เนี่ยมีตัวห้อยอยู่ตัวนั้นระวังยิงแม่งเลยไหมวะเชี่ย
ได้นะเอา
ลองดิเสาสองอ่ะ
นั่นแหละเออนั่นแหละ
เฮ้ย
เบาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดีอยู่
มีหลอนอยู่โก
Averted for now, but they have a corner to defend.
ฉีกไปเสาสอง
พี่ยันมา
เฮ้ยตรงเนี้ยคนนึง
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ไปเลยพี่กิ๊กไปเลยเดี๋ยวผมรอให้
ไปเลยไปเลย
And over it comes.
สวย
Just
ลงทัน
ดูตัวดูตัว
วิ่งมาทัน
อย่าท้า
ลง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 
ไปไปแมนไป
ค่อยๆประคองครับสวยครับ
สวย
สวยครับ
สวยครับ
โทษพี่กิ๊ก
ผมดึงช้า
ได้อยู่ได้อยู่
ตำแหน่งอ่ะ
โอเค
ผมบอลแม่ง
โคตรเยอะเลยว่ะ
สวย
จบไปแล้ว
ได้อยู่แม่
โอเคสวย
โอ้สวย
จบไปแล้วครับอีกนิดนึง
โอเคซ้ำมา
อีกนิดนึง
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเอาใหม่มา
ดีแล้ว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 
ยิงโยนเลยว่ะ
เคลียร์เลยเคลียร์เลย
สวยพี่
สวยครับ
ไม่ใช่ผม
ฝากบอทก็ได้
หมอยเอามา
อย่าให้โยนนะ
เอาตัวในเหรอครับ
โอเคครับ
โอเคใช่
เอ้ยผมลงมาต่ำไปไอ้บัวจะดูบังคับบอท
โอ้ย
พี่แม่ผมฝากขวานะ
ได้ครับได้
ยืนคุมโซนแล้วก็ได้
ไอ้บอทบิ๊กไปไหนฮะ
เปิดอีกแล้ว
โอเคเดี๋ยว
หาย
So a goal kick is what's coming up here.
อ้าวได้วะ
เอา
กดขอเลยนะครับผมเดิน
ปีกเรียกมาหน่อย
พอ
เโอเค สวย
And across the touchline, so a throw in
ใจเย็นนะ
แป๊บนะพี่แป๊บนะ
เปลี่ยนตัวทุ่มก็ได้
พี่แม่
ได้อยู่ได้อยู่
ส่งไป
สวย
ดี
สวยเลย
ชิปหาย
สวยโอ้โหโดนกระแทกก่อนฉลาด
โดนกระแทก
เอาใหม่พี่
กระดูกคนละเบอร์เลย
เดี๋ยวนำเลย
ผมทายถูกสองคู่แล้วว่ะ
ของเราชนะนะ
อ๋อสวยไปเลย
พี่กิ๊กระวังไอ้หัวชมพูแล้วแม่ง
ได้ครับ
สอดไปให้เพื่อนชิปอ่ะกลัวข้ามหัวมากเลย ผมไม่รู้จะซ้อนทันไหม
บอลหาจัด
โอ้บอด
ไปได้เลย
สวยจัดบอท
ต้องตัวถึงตัวมาเล่นกับบอทแมนชิงหน่อย โอ้ยไม่เข้าตังค์พอดี
อย่าเทนะ
นี่ครับโอเค
ตัวนู้นแหละครับ
กลาง
กลางกลาง
โอเค
สวยสวยสวย
ไม่ฟาวได้ไง
เข้าคนนึงตัวอื่นปิด
ให้เสียง
หลังตัวหลังตัวหลังสุดตัว
เดี๋ยวให้บอทเนาะ
กลางกลาง
สอดนะ
สวยสวยสวย
สวย
เดี๋ยว
Oh, it comes to nothing in the end. Really should
ผมมันยังแย่งหวงได้อะ
คือเรื่อง
ดีครับดี
สูงมาก
มันเล่นยาก
ได้อยู่
ได้วะ
Slightly off target, however.
ตั้งขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวพี่สอน
สวยเลย
สวย
โอ้ยแรงไปหน่อย
เดียว ไม่เป็นไรพี่
สวย
สวยเลย ไป
ฝากไปสวยวิ่งสวยครับ
สวยครับ
คิวทำไหมพี่คิว
ทันอยู่
โอเคเก็บได้เก็บได้
นิดเดียวได้อยู่
ไปไหน
พี่ช่วยพี่ช่วย
ผมอยู่หน้าผมอยู่หน้า
ได้ได้ได้
เฮ้ย
โอเค
ให้บอทได้เออเรียกไปเลย
โอ้ช้าว่ะ
สวย
เฮ้ยโดนเบียดเบียดเลยนะ
เดี๋ยวให้บอทเข้าก็ได้ครับ
โอเคสวยครับ
On to Pepe. Still on level terms, moving the ball nicely.
อุ้ย
กลัวลูกปั่นมากเลย
กลัวเป็นไง
หน้ากรอบก็หาคนสักคนเข้าคนใกล้ ได้อยู่ได้อยู่
ได้ปะ
ข้างสวย
เล่นหน่อยเล่นหน่อย
Well, as the stats show us, this has been a really good game so far.
เฮ้ย วันนี้ส่งไม่ดีเลยว่ะโทษโทษโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
In the top third of the field from either team, which needs to change at some point.
โอเค
Deserves credit for winning the ball back.
สวย
สวยเลย
เอาแล้ว
ไม่เป็นไร
Well, it's creative from the Black Cats.
โอ้เป็นคนเหรอเนี่ย
Corner conceded. It came off the defender.
ยัดเสาแรกแล้วเดี๋ยวผมวิ่งไปเอาเลย
โอเค
เล่นสั้นโยนก็ได้นะถ้ามันจะติดโกเนี่ย
อุ้ยสั้นไป
ก็คือ
I just missed that little bit of attacking spark.
ดูตัวนะดูตัว
Goalkeeper's ball.
โอเค
The ball with Pepe.
หลังไปแล้วนะพี่ เปิดแน่นอน
ใช่
ตรงกลาง
And whipped into the box.
อุ้ย
ไอ้กิฟ
ฟาด
Good idea in terms of the shot.
ฟาดท่อเลย
เออ
อุ้ยโดนลุ่ง
เฮ้ยแย่
สวย
สวย
ผม
สวยพี่
A foul, but advantage played.
ฝากคนหนึ่งนะพี่ใครก็ได้
Lead with it.
เฮ้ยเข้าโอเค
สวยตัง
Cassano.
ถ้ามีตัวซ้ายแม่งคงไล่ให้แล้ว
โอ้โหเสียวตัวเนี้ย
หม่งดีจังวะเฮีย
แม่งบอกได้ตลอดอะ
เออ
With the game left,
ไปแล้ว
see what they can do.
โอ้โห
The opening
ไม่ได้วะ
1-0, and they'll
มันหม่งดีชิบหาย
ทรงนี้แม่งแบบ ยากจริง
พี่ถ้าเราเอาโกออกมามันได้ปะ
ไม่ได้
ได้
ถ้ามันออกมาไกลอย่างงี้ก็อันตรายเหมือนกันนะ
เอาโกออกมาเหมือนที่มันทำอ่ะ
ออกไม่ทันไงเมื่อกี้
เพราะมัน
เตะวงกลมแม่งเปิด
คนไง โกเป็นคนไม่ใช่เหรอ
ใช่
แต่ว่าเอาออกได้อยู่แต่เมื่อกี้มันเปิดเร็วมากเลย
นี่เอาจริงเหรอเนี่ยกูไม่ได้ขอแต่ก็จะให้
ได้อยู่ได้อยู่
กูมา
ไม่ขอก็จะให้
โอเคโอ้โหจบเลย
เออเอามา
เอาใหม่เอาใหม่
มีเวลา
แต่อันนี้มันก็ดีแหละ
โอเคตามนี้ก่อน
เดี๋ยวมีอีกเกมเราลองดูแล้วกันเดี๋ยวเกมหน้า
อ๋อไม่มีอีกเกมเหรอ
ใช่ ไม่หมายถึงว่าอีกเกมนึงก็คืออีกวันหนึ่งไปเลยเจอเขาอะเย่าเยือน
อ๋อ
Now with Pepe.
สวย
Just failing to bend the run enough, and the flag has been raised.
เรียกเรื่องหน่อยเรื่องหน่อย
สวย
สวยสวยเคาะมาถ่ายมาได้ไม่ทันไม่ทันแล้ว
Kaito.
บอท
Traore.
โอ้ยโทษ
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ดีจริงว่ะวันนี้กู
โอเค
Carrick.
คือ
Well, great read there to intercept.
เดียว สวย
Oh, lovely
เนี่ยมัน
weighted ball.
รอวิ่งอยู่สองตัวแล้วมันวางยาว
สวยครับ
Making sure nothing untoward
เดี๋ยวลองตังรอวิ่งไว้ก็ได้นะไม่ต้องลงมาต่
ไปพี่
Lindegaard.
คือจาน
แรงไป
And now it's up to the referee
เหลืองว่ะ
what to do next.
ำเกมหน้าโดน
เปลี่ยนตัวคิวเอาคิวขึ้นไปเปลี่ยนคนหนึ่งเตะ
แบนเลยนะ
And it's yellow.
ไอเดีย
ใครก็ได้ที่ไม่ใช่คนที่อยู่ข้างหน้า
โอเค
ไปจัดไป
อ้าวผมเหรอ
เปลี่ยนก็ได้
ไปแล้วนะ
เอาเลย
มันรอสวน
Perfectly positioned to take it away.
สวยครับ
สวยครับ
ไม่ใจเย็นหน่อย
Moving the ball around more than decently.
เออ
But a good piece of defending to bring
Hey.
it to an end.
โดนดึง
A throw in it's going to be.
ดี ถ่ายแล้วฝากไปถ่ายขึ้นไป
เอ้ย
Well, possession ceded.
โอเค
โอ้ชิบหายแล้ว
สามว่ะ
Oh, lovely incisive pass.
สวยครับ
Oh, it almost did the trick
สวย
for them. Great defending.
ดี ข้างล่างแม่งเป็นบอทว่ะแม่งไม่ขึ้น
ใช่ไม่ขึ้น กูต้องมาทางมาเนี่ย ง่ายอย่างนั้น
โอ้โห
Slipshod passing.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้ละ
สวย
ผูกเขาทางได้อยู่ได้อยู่
Work by the Black Cats to win
คุยกันนะพี่คุยกันคุยกัน
But attacking possibilities.
ชิวเข้าไปไอ้เหี้ย มึงต้อง
Carrick.
ยิงเลย
อุ้ย
ต้องแรก
The supply.
มันกดยิงไปแล้วพยายามจะดึงมาส่งให้ไม่ช้าเลย
ถ่ายไปก่อนครับถ่ายไปก่อน
โอเคสวยเฮ้ยเข้าทาง
พี่
โอ้โหโชว์
อะไรวะ
They're doing everything in their power to make sure they're not pegged back.
โชคร้ายว่ะ
แล้วตัวผมมันยกขาหลบทำไม งง
ยังไงวะจังหวะนี้
Well, as you can see, it's a fairly simple finish in the end, but you still have to be in the right place, keep your composure and finish it off.
อะไรวะ
ลูกแรก
And that's exactly what he did.
ไป
Well, a second goal for them here.
แน่น
แน่นแน่น
สวย
And take it away.
แน่นแน่น
ขอขึ้นลงมาก่อน
ดี
เอ้ยได้
On the back of that particular challenge, will the referee let the matter rest
เสียบเดียวเลยเว้ย
อุ้ยแล้ว
there?
ผมถอยก่อน
ยิบขึ้นไปเลยยิบขึ้นไปเลย
Was apparently a bookable offence.
Well, no debate over that one.
เนี่ย
ยิงแม่ง
It's a yellow card all day long.
ถ้าเปิดโดนหัว
ยิงได้นะ ยิงได้นะ
เออดิเอา นั่นแหละพี่
รอซ้ำหน่อย
โอ้โหไม่ดีว่ะ
Well,
ไม่ใช่วะ
kick it is.
ไอเคียงอยู่
ประตูแม่งวิ่งเร็วมาก
Cassano. Oh, well, possession is the watchword inside their own territory.
เวลา
เฮ้ย60เองเฮีย นั่นแหละ
Press was very much on.
ยิง
สวย
สวยครับ
Brilliantly.
Well, that's just incredible. He reacted so quickly.
ประตู
ลองเล่นสั้นแล้วลองเล่นสั้นแล้วโยนหน่อยดิ
เฮ้ยเป็นทันแล้ว
But the crowd
เฮ้ยได้อยู่นะ
สวย
And he didn't miss by a massive margin at all.
โอ้ชิบ
20 minutes.
สี่ยืนกันเยอะจังวะสี่คน
กลางกลางกลางโอเคสวยสวยสวย
กลาง
What can they do?
โอ้โหลงเลย
โอ้โหพอดีเลย
Strike! Lethal piece of finishing. Drilled home with true conviction.
พี่ปรับเป็น4-4-2เอ้ย4หลัง4ให้หน่อยแล้วผมจะไปยืนเซนเตอร์ให้
สี่อะไรนะ
หลังสี่เอาอีกแล้วเอาผมไปยืนเซนเตอร์คู่กับพี่กิ๊กอะ
ตรงนั้นเหรอได้เอาแผนไหม
ทันไหม
เคลียร์นะแม่งโถมแล้วว่ะ
เอาไง
Well, the action
เฮ้ยมันเคลียร์แล้ว
comfortable for City. It's turning into a trouncing.
ไม่ทันวะหาแผนไม่เจอ
ผมอยู่หน้าสุดกันเนี่ย
พี่บูมเชฟการยืนยังไงพี่
ไม่ยังไม่ได้ปรับเลย ปรับไม่ทัน
โอเคโอเค
On the ball, Teo.
สวยเปิด
Chance to play it
สวยครับ
โอ้โหย้อนไปนี้
โอ้จะแย่งหม่งไงวะเนี่ยตัวแม่ง
เด็ดจริงว่ะตัวเนี้ย
กลางกลาง
Crossed in quickly.
ชิบหายได้ได้ได้
โอ้เขาหม่งเป็นอย่างเดียวนี่หว่าตัวนั้น
Behind it's gone. Corner.
ต้องตั้งเข้าแล้วเมื่อกี้
มองอย่างเดียว
แล้ว
นี่อ่ะจริงด้วย
ไอ้เหี้ย
มงเป็นอย่างเดียว
มันเน้นมาหม่งอย่างเดียวเลยตัวนี้
เปิดเร็วด้วยนะ
ได้อะ
ไม่ทันได้เอาตัวออกเลย
แม่งบอกได้อะ
ยับเลยว่ะ
Well, here
อะไรแล้ววะ
again. It's a superb cross, just asking for someone to go and meet it. And it's a comfortable finish in the end, which is made to look so easy. It's a lovely goal.
It's a massive lead, and it's very hard to imagine them losing it now.
บอทไม่เอาจริงๆว่ะ
เล่นจริงว่ะล่ะ
Could be threatening. And he dealt with that ball played in rather well. Reed. And players waiting in the centre.
สวย
ได้แล้วสวย
Snuffing out the danger.
ค่อยๆไปค่อยๆไป
เฮ้ย สวย
He's given the ball away unnecessarily.
ได้สักลูกก่อน
โอ้โหอ่านหน้าแม่งไปรอเลยวะ
อุ้ยใจเย็น
Well, far from the ideal pass. Reed.
เฮ้ย
โอ้ยทำได้ไงวะเกือบเกือบ
ไงเนี่ย
Accuracy was required.
รับไม่เท่าไหร่มึงลุกขึ้นมาได้ไง
แล้วแม่งสไลด์แบบอื้อหือ
โอ้
เป็น GM อ่ะ
สวย
So the final whistle almost upon us, and this is not exactly what the home fans had in mind
สวย สวย
แรงหมด
when they arrived at the ground today, Stuart.
นิดเดียว
Well, this is certainly a performance to forget because they've been totally outplayed today.
ได้แล้ว
How many times have they been opened up during this
โกมันยืนพื้นที่โคตรดีอะขยับแบบ
คนยืนตำแหน่งดี
จริง
ใช่
Well, it's amazing how fans can be so blinkered with
เราต้องหาโกแล้ว
They're going mad here.
ถ้าดีก็ดีเลยนะถ้าโกไม่ดีก็แย่เลยอะ
Kaito.
เอาล้อ
ไม่วิ่งนะไม่วิ่งนะไม่วิ่ง
ไม่ได้อยู่ที่โกหรอกว่ามันเซนเตอร์เราไม่มีอะฝั่งซ้ายขวาเรื่องโคตรยากเลย
เออส่วน